ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel นะครับช่อง IPT นะครับหรือว่า Invest Profit Thailand นั่นเองนะครับ ก็ห่างหายกันจากหลายๆคลิปนะฮะจากคลิปล่าสุดเนี่ยก็ห่างหายกันไปนานพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่ามีภารกิจที่จะต้องพัฒนาระบบ ระบบเทรดที่จะนำเสนอให้ทุกท่านได้ชมในวันนี้นะครับ ก็เป็นการพัฒนาที่ต่อเนื่องก็เลยห่างหายจากการอัปเดตนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะนำผมจะมาเขาเรียกว่าเจาะลึกแล้วกันนะครับ เจาะลึกระบบเทรดตัวนี้ให้ดูว่ามันมีความสามารถยังไงบ้างนะครับ หลายๆ ครั้งนะฮะหลาย ๆ ท่านไม่ใช่หลาย ๆ ครั้งนะหลาย ๆ ท่านได้รับระบบตัวนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็นำไปใช้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับเป็นระบบที่เป็น manual นะครับก่อนหน้าก่อนหน้านี้มันจะเป็น manual นะครับ แต่ว่าในเวอร์ชันนี้นะครับเป็นเวอร์ชันที่พัฒนาต่อเนื่องขึ้นมาจากเวอร์ชัน manual นะครับเป็นเป็นเวอร์ชันที่สามารถปรับได้ทั้งสองอย่างเลย สามารถใช้ได้ทั้งในระบบ manual และก็ในระเราสามารถเปลี่ยนให้เป็น auto ได้นะครับ ส่วนเรื่องความสามารถมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหานะฮะมีบางท่านเนี่ยติดตั้งแล้วบอกว่าใช้งานไม่ได้นะครับ ปัญหาที่เจอก็คือว่าติดตั้งแล้วลืมใส่ตรงนี้นะครับ เมื่อเมื่อทุกท่านติดตั้งเอาลงใน เอ็ม ที โฟร์ เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมมามาตรงนี้นะฮะมาที่ Tool แล้วก็ไปที่ Option นะครับ แล้วก็ไปที่ Expert Advisor นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกนะฮะติ๊กเครื่องหมายถูกตามนี้นะครับ แล้วก็มาดับเบิลคลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะดับเบิลคลิกเสร็จแล้วก็พิมพ์ตัวนี้เลยนะฮะพอดีผมทำไปทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ พิมพ์ตัวนี้เลยเนี่ยนะฮะ h http colon slash slash auto bot forex dot biz นะครับ biz นะ dot biz นะครับ ก็หลาย ๆ ท่านที่ใช้งานยังไม่ได้ก็เพราะว่าไม่ได้ใส่ตรงนี้นั่นเองนะครับ เมื่อติดเมื่อพิมพ์ตรงนี้เรียบร้อยแล้วก็กดโอเคก็จะใช้ได้นะฮะ อย่างที่บอกนะครับว่าระบบตัวนี้มีการประกอบด้วยนะฮะการทำงานของ indicator มากกว่า สิบ ตัวนะครับ ที่ประมวลผลอยู่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังข้างในระบบตัวนี้นะครับ เพราะนั้นบางคนถามว่าทำไมไม่โชว์ออกมาหน้าจอเลยนะฮะ ถ้าโชว์ออกมาหน้าจอเนี่ย indicator เป็น สิบ สิบ ตัวเนี่ยรับรองว่ามันจะรกหน้าจอแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยโชว์หน้าจอเท่าที่จำเป็นนะครับ เท่าที่จำเป็นนะ เพราะนั้นจุดที่เห็นอยู่หน้าจอในขณะนี้นะครับ ก็ มี trend line นะครับ มี Fibo นะครับ แล้วก็มีกรอบสีขาวๆนะฮะ ตรงนี้เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไร นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยหน้าตามันจะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ด้านซ้ายมือนะฮะ มุมบนซ้ายเนี่ยก็จะมีประกอบด้วย สาม ปุ่มตรงนี้นะฮะ สามารถที่จะกดได้เลย ซ้ายมือสุดก็จะเป็นคู่เงินนะครับ ซึ่งคู่เงินตรงนี้ก็ ยี่สิบแปด คู่เงินเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะก่อนที่จะไปที่ตัวเนื้อหาตัวอัปเดตเนื้อหาใหม่นะครับ จะจะย้อนรอยไปนิดหนึ่งเมื่อคลิป ที่ผ่านมานะฮะ ตรงนี้นะครับ จะย้อนให้ฟังนิดหนึ่งนะครับว่า มันจะต่างจากเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้ยังไงนะฮะ ตรงนี้ยังคงเหมือนเดิมนะครับ คงเหมือนเดิมมี ยี่สิบแปด คู่เงินที่กองกันอยู่ตรงนี้ ซึ่งทำให้เราไม่ต้องไปเปิดกราฟทีละคู่เงินเลย ครับ เราสามารถที่จะ คลิกที่คู่เงินนั้นๆได้เลยนะฮะ เราต้องการคู่เงินไหนก็คลิกได้เลยนะครับ แล้วก็แถบสีเขียวสีแดงที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ มันคืออะไร ซึ่งโดยปกติแล้วนะฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราเปิดกราฟขึ้นมาเพื่อที่จะทำการซื้อขายนะครับ เราก็จะต้องทำการหาก่อนนะฮะ เปิดกราฟขึ้นมาเช็คทีละคู่เงินว่าคู่เงินไหนที่มันมีความผันผวนนะฮะ เพราะว่าคู่เงินที่ไม่มีความผันผวนเราก็ไม่รู้จะเข้าออเดอร์ไปทำไมนะฮะ เพราะฉะนั้น สิ่งแรกที่เราจะต้องหาก็คือคู่เงินที่มีความผันผวน เพราะฉะนั้นตรงนี้นะฮะ มันแถบที่โชว์ตรงนี้คือคู่เงินที่มีความผันผวนนะฮะ ระบบดึงมาโชว์ให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเปิดเปิดขึ้นมาเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าตอนนี้มีคู่เงินไหนบ้างที่มีความผันผวน นะครับ ซึ่งมันมาจากไหน มันมาจากแถบด้านล่างตรงนี้นะฮะ แถบด้านล่างตรงนี้ แปดคู่เงินหลักนะครับ แปด แปดสกุลเงินหลักนะครับ ที่ นิยมเทรดกันก็จะอยู่อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งถูกนำมาจับคู่ความผันผวน อย่างตอนนี้นะครับ คู่คู่สกุลที่มีความผันผวนก็คือเป็นยูโรนะครับ ยูโร แล้วก็ เราก็ไปจับคู่กับคู่เงินที่ไม่ผันผวน อย่างเช่น แคท นะครับ หรือ สวิสฟรังก์ นะครับ ก็ถ้าดูจะดูจากความผันผวนตรงนี้ เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ คู่ อี แคท นะครับ อี แคท เราไปดูว่า อี แคท มันขึ้นไหมนะฮะ นี่นะครับ นี่นะครับ อี แคท มันจะขึ้นโชว์แถบสีให้เรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไป ไปไล่หาทีละคู่เงินนะครับ เราสามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยนะฮะ คราวนี้สิ่งที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ส่วนด้านขวามือตรงนี้ก็ยังคง เอ่อเหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมมีการโชว์ ข้อมูลต่างๆเหมือนเดิมนะครับ สิ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือเรานะฮะ เราสามารถที่จะทำการทำระบบ ให้เปลี่ยนจาก manual เป็น auto ได้นะครับ เพราะอะไรนะฮะเพราะว่าบางคนเนี่ยนำไปใช้แล้วเนี่ยบางคนบอกว่า ติดภารกิจติดงานติด อะไรติดธุระนะครับไม่สามารถที่จะมานั่งมอนิเตอร์จอได้เพราะฉะนั้น ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าเทรดได้นะครับเพราะฉะนั้น ทางทีมงานก็เลยมี มีการพัฒนานะครับมีการพัฒนาอัปเดตขึ้น มาอีก เวอร์ชันหนึ่งนะครับซึ่ง มันต่างมันมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับช่องแรกตรงนี้นะฮะก็จะเป็นช่อง profit นะครับก็คือในกรณีที่เราเปิดหลายคู่เงินนะครับเปิดหลายคู่เงินเราสามารถดูตรงนี้ได้เลยว่าคู่เงินนั้นๆเนี่ยที่เรามีออเดอร์ค้างอยู่เนี่ยมันเป็นบวกหรือเป็นลบนะฮะเป็นบวกหรือเป็นลบ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับ มีกี่ออเดอร์นะฮะ แถวถัดแถวที่สองเนี่ยก็จะเป็น จำนวนออเดอร์นะครับจำนวนออเดอร์แล้วก็อันที่สามกับสี่เนี่ย ในช่องโหมดนะครับช่องโหมดเนี่ยเวลาที่เราจะทำการเปลี่ยนให้เป็น auto นะครับเราสามารถ กดตรงนี้ได้เลยนะครับเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะฮะเดี๋ยวผมปิด auto trading ก่อนเพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นพอร์ตจริงเดี๋ยวมันจะออกออเดอร์นะฮะสมมุติว่า ตอนนี้คู่เงิน เอ่อ เอ็น ยู นะครับ เอ็น ยู อ่ะ เอ็น ยู เราจะเปิดออเดอร์ เอ็น ยู ให้เป็น auto auto นะครับ <laughs> เราก็มาทำการเปิดให้เป็น on เลย นะครับเป็น on เปิดให้เป็น on ก็ระบบมันก็จะทำการ เข้าออเดอร์ให้อัตโนมัตินะครับโดยที่เข้ายังไงนะครับถ้าสังเกตที่หน้าจอนะครับมันจะมีกรอบสีขาวๆกรอบสีขาวเนี่ยเป็น indicator ตัวหนึ่งที่ฝังอยู่ในระบบนี้นะครับซึ่ง กรอบสีขาวเนี่ยมันจะทำการแจ้งว่าตรงนี้คือเป็นจุดที่กราฟเป็น sideway นะครับเป็นกราฟ sideway ก็คือกราฟจะนิ่งๆอ่ะสมมติตรงนี้ นะครับ เป็นกราฟ sideway นั้น กรอบสีขาวเนี่ย เป็นจุดสังเกตของการ sideway ของกราฟนะครับทีนี้มันจะเข้ายังไงมันจะเข้าออเดอร์ให้ยังไงนะครับเมื่อ มีการหลุดจากกรอบ sideway นะครับมีการหลุดจากกรอบ sideway เนี่ยก็จะมีการ confirm เลยนะฮะ กรอบ sideway สมมติมีการหลุด นะฮะมีการหลุดปุ๊บเนี่ย มันก็จะมันก็จะเริ่ม confirm ไปทีละ ทีละ time frame นะครับ อย่างเช่น สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง ด้านขวามือตรงนี้นะครับ หนึ่ง ชั่วโมง สี่ ชั่วโมงนะฮะ ก็ ระบบจะเช็คจากตรงนี้นะครับ ถ้ามีการ confirm อย่างเช่นมีการ break out จาก กรอบ sideway นะครับ ถ้า break out ในทาง buy ระบบก็จะทำการ buy ให้นะครับ break out มาในทาง sell เมื่อมีการ confirm ก็ระบบก็จะออก order sell ให้นะครับ มันออกเท่าไหร่นะครับ ออกออกเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับว่าเรากำหนดตรงนี้ เนี่ยนะครับ เรากำหนดเท่าไหร่ เรา มี เราต้องการออเดอร์ละ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ก็ เปิดแค่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็ใส่หลอตเข้าไปตรงนี้ นะครับ ที พี เอส แอล ก็ใส่เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ มันมี มีช่องให้กรอกได้เลยนะครับ บางคนอยาก ที พี สั้นๆ ก็ใส่สั้นๆไปเลย คราวนี้นะฮะ เมื่อมีการเข้าออเดอร์เนี่ย มันอาจจะไม่ นะอาจจะไม่ถูกทางทันทีนะครับ บางทีอาจจะมีการย่อ ราคาอาจจะมีการย่อ นะครับ เช่นมีการเข้าออเดอร์ buy เสร็จแล้วเนี่ยมีการ มีการย่อตัวลงมา เพราะนั้น เมื่อมีการย่อตัวลงมาเนี่ย เราสามารถจัดการมันได้สองวิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ รอนะครับ วิธีแรกก็คือรอ รอโดยที่ไม่ขยับ เอส แอล นะครับ ก็ถ้า ถ้า เอ่อไม่ขยับ เอส แอล เลยก็อาจจะ โดน เอส แอล นะครับ ก็สมมุติว่าเรา มี เอส แอล point อยู่ สามร้อย จุดนะครับ สามร้อย จุดก็ ถ้าหากว่าราคามีการย่อตัวลงมาก่อนที่จะพุ่งขึ้นไปเนี่ย สามร้อย จุดก็จะโดน เอส แอล ก่อนนะครับ เพราะฉะนั้น ก็ มีวิธีจัดการอยู่ สอง อย่างก็คือ หนึ่ง ปล่อยให้โดน เอส แอล ไปนะครับสำหรับคนที่ชอบ ที พี เอส แอล นะครับ แต่ว่าอีกวิธีการหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมใช้วิธีการเปิด on อีกช่องทางหนึ่ง เปิด on ตรงนี้นะฮะนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะย่อให้ดู อ่าเห็นไหมฮะ ผมทำการเปิด on ไว้ทั้งสองช่องเลย ตรงนี้ grid ตรงนี้คืออะไรฮะ grid ตรงนี้ก็คือว่าเป็นการเปิดออเดอร์เพิ่ม สมมุติว่าราคามีการมี ราคามีการ confirm ในทิศทาง buy นะครับ ราคามีการ confirm ในทิศทาง buy แต่ว่า กราฟ พอระบบเข้าออเดอร์เสร็จแล้วเนี่ยกราฟมีการย่อตัว เพราะนั้นเมื่อมีการย่อตัวเนี่ยผมจะทำการเข้าออเดอร์เพิ่มนะครับ เมื่อผมเปิด on ตรงในช่อง grid ตรงนี้ไว้นะฮะ ในช่อง grid ตรงนี้ ถ้าผมเปิด on ไว้เนี่ย แล้วผมมาตั้งค่าตรงนี้นะครับ ผมตั้งค่า สามแล้วกัน ผมตั้งค่าไว้เป็น สาม แล้วก็ ตรงนี้เป็น สอง lot x เป็น สอง แล้วก็ตรงนี้เป็น เอ่อ distance เนี่ยเป็น สามร้อย อ่ะประมาณนี้ ผมตั้งค่าไว้ เท่านี้นะฮะ ส่วนช่องถัดมาตรงนี้ก็คือ เป็น เป็น trailing นะครับ ตรงนี้เป็น trailing ตรงนี้เป็น trailing ก็เป็น trailing เราสามารถที่จะใส่ได้ตามที่เราชอบนะครับ คราวนี้ ผมตั้งค่าไว้ตรงนี้ไว้สามนะครับ แล้วก็ lot x ไว้สอง แล้วก็ distance เนี่ยสามร้อย เพราะนั้น แล้วก็ผมทำการเปิดออเดอร์ ผมทำการเปิดโหมด เป็น on แล้วก็ grid เป็น on นะครับ คราวนี้เมื่อราคามีการเอ่อเมื่อมีการเข้าออเดอร์แรกเสร็จแล้วมีการราคามีการย่อตัว เมื่อย่อตัวลงมาถึงระดับ สามร้อย จุดนะครับ ถึง สามร้อย จุด ระบบจะออกออเดอร์ที่สองให้ โดยที่ หลอตเพิ่มขึ้น สอง เท่าตัวจาก จากอันแรกนะครับ จากออเดอร์แรก สมมติออเดอร์แรก ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ออเดอร์ที่สองก็จะออก ศูนย์จุดศูนย์สอง นะครับ ซึ่งอันนี้เป็น เป็น เป็นตัวที่ผมใช้เอง ผมใช้วิธีการเบิ้ลนะครับ ผมชอบวิธีการเบิ้ล ครับ ส่วนใครที่ไม่ ไม่ ไม่ชอบวิธีการเบิ้ลก็อาจจะ ออกเท่าเดิมก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่การยอมรับความเสี่ยงได้ของแต่ละคนนะฮะ แต่ละคนนะผมชอบสไตล์นี้ นะครับ เพราะนั้น ก็ทำการเข้าออเดอร์ที่สองนะฮะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่ามัน มัน มันเลวร้ายจริงๆนะครับ มันมีการย่อลงมาอีกนะครับ จนเข้าออเดอร์ที่สามนะ ผมตั้งไว้สามออเดอร์ max นะฮะ ตั้งไว้สามก็คือมันจะออกออเดอร์สูงสุดให้เราได้แค่สามออเดอร์เท่านั้นนะครับ เพราะนั้น ถ้ามันเลวร้ายที่สุดคือมันติดออเดอร์ที่สาม ถ้ามันติดแล้วมันพุ่งขึ้น อ่าโอเค เราก็เคลียร์กำไรไปก็จบนะครับ แต่ว่าถ้ามันติดออเดอร์ที่สามแล้วมันยังมีการพุ่งลง เอ่อ มีการร่วงลงต่อ นะครับ มีการร่วงลงต่อ ก็ เราก็มี เอส แอล นะครับ เราก็มี เอส แอล เราก็สามารถตั้งเป็น เอ่อ loss ตรงนี้นะครับ cut loss ดอลลาร์ตรงนี้ เราจะยอมที่เท่าไหร่ ส่วนผม นะฮะ ส่วนผมเองเป็นสไตล์เทรดที่ไม่ค่อยจะยอมนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยไม่ไม่ cut นะครับ ผมจะสู้จนกว่าจนกว่าจะแก้ออเดอร์ได้นะครับ เพราะนั้นสไตล์การเทรดของแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่ไม่ค่อยจะเท่ากัน คราวนี้ บางคน มีคำถามมาถามว่า มันสามารถที่จะเทรดหลายออเดอร์เออไม่ใช่หลายออเดอร์ หลายคู่เงินได้พร้อมกันไหมได้นะครับ ก็เรา สมมุติว่าเราเลือกที่จะเล่นในสกุลเงิน ยูโรนะครับ เพราะนั้นยูโรมีกี่คู่นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นะครับ มีอยู่ทั้งหมด เจ็ด คู่ นะครับ เพราะนั้นเราก็เลือกที่จะเปิด เจ็ด คู่เงินนี้ก็ได้นะครับ เปิด on เนี่ยนะครับ on on ได้หมดเลยนะครับ สกุลทุกคู่ที่มี อี ยู อาร์ นะครับ อ่ะเปิด on ได้หมดเลย โดยที่เราไม่ต้องไปเปิดกราฟนะครับ เราเปิด on ที่ตรงนี้ได้เลย นะฮะ อ่า ตรงนี้ เราก็สามารถที่จะเปิดแค่ กราฟ สกุลเงินเดียวนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนกราฟก็ได้นะครับ เราก็สามารถที่จะ ไปเทรดได้ทุกคู่นะครับ หรือบางคนที่ชอบสกุลเงินปอนด์ก็ ไปกด on ตรง ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตรงตรงคู่ที่มีปอนด์นะฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ประมาณ หก คู่นะครับ ที่มีปอนด์ก็ คลิก on ให้หมดเลยนะครับ on ทั้งสองช่องเลยนะครับ ในส่วนของช่องสุดท้ายตรงนี้นะครับ ช่องสุดท้ายเนี่ย บางคนที่ไม่ต้องการที่จะเปิดออเดอร์เพิ่ม ก็ไม่ต้องเปิดเป็น on นะครับ ตัวนี้เป็น off ได้เลย นะครับ เป็น off ได้เลย ตรงนี้เป็น off ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการเปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ ต้องการที่จะ เอส แอล เป็นไม้ๆไปก็สามารถเปิด on แค่ ในช่องโหมดก็พอนะครับ ไม่ต้องเปิดเพิ่ม แต่ว่าผมสไตล์การเทรดเป็นสไตล์ที่ไม่ cut นะครับ เป็นสไตล์ที่ไม่ยอมแพ้กราฟ ก็เลยผมก็เลยต้องเปิดแก้นะครับ ในกรณีที่ มีการย่อตัว นะครับ มีการย่อตัวหรือผิดทางจากออเดอร์แรกนะครับ เพราะนั้น นี่คือความสามารถที่เพิ่มเติมขึ้นมาจากเวอร์ชันก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นเวอร์ชัน manual นะครับ แต่คราวนี้ถามว่าในเวอร์ชันนี้ นะครับ ความเป็น manual ยังคงอยู่ไหม ก็คำตอบก็คือยังคงอยู่ครับ เมื่อเราปิดออเดอร์ เราปิด on ให้เป็น off ให้หมดเลยนะฮะ ก็คือเราไม่ใช้โหมด ตรงนี้นะครับ เราไม่ใช้โหมดตรงนี้ ก็เราสามารถที่จะใช้ ระบบ แบบเดิมได้เลยนะครับ เราสามารถใช้ระบบแบบเดิมได้เลย นะฮะ ระบบเดิมคือระบบที่ มีการ คือระบบเดิมเนี่ยเป็นระบบ manual นะครับ เป็นระบบ manual เป็นระบบที่วิเคราะห์แล้วเข้าด้วยมือนะครับ วิเคราะห์แล้วเข้าด้วยมือ เข้ายังไงเดี๋ยว เอ่อผมจะลอง ให้ดูนะฮะ <coughs> การวิเคราะห์แล้วเข้าด้วยมือนะครับ เมื่อเราได้คู่เงินที่เราต้องการแล้วนะครับ ได้คู่เงินที่เราต้องการแล้ว เราก็ทำการ กาง Fibo นะครับกาง Fibo คราวนี้ การกาง Fibo ก็คือมาคลิกตรงนี้นะครับ เนี่ยนะครับตรง auto Fibo ตรงนี้ พอคลิกเสร็จแล้วมันก็จะมี Fibo <coughs> มันก็จะมี Fibo กับ เอ่อ trend line นะครับ ตีให้เราเรียบร้อยเลยนะครับ เพราะว่าทำไมถึงต้องมีตรงนี้นะครับ เพราะว่าจากข้อมูลที่อยู่ในตลาดมาในระดับหนึ่งเนี่ย หลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยพบว่า ให้สิบคนนะครับ เรียนจาก เอกสารเรียนจากบทเรียนเดียวกันเนี่ย แล้วให้แต่ละคนเนี่ยไปนั่งตี trend line เองไปนั่งตี Fibo เนี่ย ปรากฏว่าได้ไม่เหมือนกันนะครับ แต่ถามว่ามีผิดมีถูกไหมไม่มีผิดถูกนะครับ การวิเคราะห์การมองกราฟ การมอง อะไรของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น ก็เลยมีการปิดช่องโหว่ตรงนี้นะครับ งั้นป้องกันไปเลยนะฮะ ป้องกันการตีผิดพลาดก็ใช้ให้ระบบตีให้อัตโนมัติไปเลยนะครับ คราวนี้ เมื่อ ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นระบบที่ใช้ manual นะครับ ตอนนี้ก็ยังใช้ manual ได้นะครับ โดยวิธีการใช้ manual ก็คือ การดูที่ Fibo เป็นหลักนะครับ Fibo เป็นหลัก อย่างตอนนี้นะครับกราฟ อี เจ เนี่ยเป็นขาลงดูด้วยตาเปล่าก็รู้นะครับ เป็นขาลงชัดเจน นะครับ เป็นขาลงชัดเจน เพราะนั้น เมื่อเป็นขาลงชัดเจนเราก็จะเล่นในฝั่ง sell นะครับ เราก็จะเล่นในฝั่ง sell เราจะไม่สวนเทรนนะครับ เล่นในฝั่ง sell เล่นยังไงฮะ เห็นแถบสีเหลืองๆไหมครับ แถบสีครีมๆเหลืองๆตรงนี้นะครับ คือจุดที่เราจะต้องรอให้ราคาเนี่ยย่อตัวนะครับ พักตัวมาถึงบริเวณนี้ มาถึงบริเวณนี้เสร็จแล้วเราค่อย เอ่อเปิดออเดอร์ในฝั่ง sell นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยให้เผื่อไว้นิดนึงนะฮะ เผื่อไว้นิดนึงว่า จุดที่กราฟจะพักตัวเนี่ย อาจจะนะฮะ อาจจะ อยู่ใน จุด หกสิบเอ็ดจุดแปด หรือไปถึง ยี่สิบสามจุดหก ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อาจจะพักตัวสูงหน่อยหรือพักตัวต่ำหน่อย แต่ว่าโดยเฉลี่ยแล้วกราฟจะพักตัวที่เส้น ห้าสิบ นะครับ กราฟจะพักตัวที่เส้น ห้าสิบ เพราะฉะนั้น เราก็จะต้องรอให้ กราฟเนี่ย ขึ้นมา ย่อตัวขึ้นมาถึงบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ค่อยเล่นในฝั่ง sell เพราะนั้นในฝั่ง buy ก็เช่นเดียวกัน นะครับ ในฝั่ง buy ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ก็ เมื่อรู้ว่าจะเข้าจุดไหนนะครับ เรื่องหลอตเรื่อง ที พี เอส แอล ก็มาจัดการตรงนี้ได้เหมือนเดิมนะครับ ได้เหมือนเดิม นะฮะ นี่คือ ความเป็นดั้งเดิมเมื่อครั้งที่ยังเป็นเวอร์ชั่น manual อยู่นะครับ เรายังคงไว้ซึ่งความเป็น manual นะฮะ และอีกวิธีการหนึ่งนะครับ อีกวิธีการหนึ่งก็รอให้ ในส่วนของ Signal System ตรงนี้นะครับ มีการ confirm นะครับ มีการ confirm ทิศทาง อาจจะเป็น ฝั่ง buy หรือฝั่ง sell นะครับ ตรงนี้มันจะ confirm ต่อเมื่อมีการหลุดจาก ราคา มีการหลุดกรอบ มีการ break out นะครับ จากกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ เออไม่ใช่กรอบสามเหลี่ยมฮะ จาก จากกรอบสีขาวนะฮะ กรอบสีขาวตรงนี้นะฮะ นั้นเราก็ดูตรงนี้เป็นหลักด้วยก็ได้นะครับ เมื่อมีการ confirm ทิศทางเราก็เล่นตามตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็ ป้องกันการย่อด้วยการเปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ เปิดออเดอร์เพิ่มตรงนี้ด้วยก็ได้นะครับ เพราะนั้น นี่คือความสามารถในเชิง ลึกนะฮะ ในเชิงลึกที่ผมจะที่ที่ผมเจาะให้ดู นะครับ เจาะความสามารถให้ดูว่าเวอร์ชั่นใหม่ที่ทำขึ้นที่พัฒนาขึ้นมาอัปเกรดขึ้นมา มันต่างจากระบบเดิมยังไงนะครับ แล้วระบบเดิมยังใช้ได้ไหมนะฮะยัง คำตอบคือยังใช้ได้ทุกยังใช้ได้ทั้งสองนะครับ ทั้ง manual และก็ระบบ auto นะครับ เพราะว่าบางท่านเนี่ยทำงานประจำบางท่านติดภารกิจ บางท่านมีธุระ ซึ่งไม่สามารถที่จะ มานั่งมอนิเตอร์ได้ เพราะนั้นก็สามารถที่จะใช้ระบบ auto นะครับ ใช้ระบบ auto ได้นะฮะ เพราะฉะนั้น นี่คือความสามารถนะครับ ส่วนของ ระบบ manual เนี่ย ก็ทำให้ง่ายนะครับ ง่ายยังไงครับ ง่ายโดยที่คนที่เทรดไม่เป็นก็สามารถที่จะเข้ามา แล้วทำตามขั้นตอนก็สามารถรู้จุดเข้าได้เลย นะครับ รู้จุดเข้าได้แค่คลิกไม่กี่คลิกฮะ ประมาณสองคลิกนะครับ ก็รู้จุดเข้าเลย เพราะนั้น มันถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อใครฮะ ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อ มือใหม่ หรือเพื่อคนที่ ไม่ค่อยจะมีเวลานะครับ คนที่ขี้เกียจวิเคราะห์ นะครับ คนที่ขี้เกียจนั่งมอนิเตอร์นะครับ ได้หมดเลยนะครับ ได้หมดเลย เพราะนั้น มันอยู่ที่ว่านะครับ การใช้งานจะได้ผลดีหรือไม่ดี นะครับ มันขึ้นอยู่กับว่าเรา เข้าใจระบบแค่ไหนนะครับ ถ้าเราเข้าใจระบบดีนะครับ เราก็จะใช้ระบบนั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับ และนี่คือ ความสามารถพิเศษของ IPT System Trade นะครับ ในเวอร์ชันอัปเดตที่ผมมาเจาะให้ฟังนะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ เทรดเดอร์ทุกท่านไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือที่ มีความขี้เกียจอย่างผมนะครับ ก็ สามารถ ติดต่อนะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ลิงก์ ไลน์ แอดนะฮะที่อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ ด้านล่างคลิปนี้ใน คำอธิบาย YouTube นะครับ ก็สามารถสอบถามได้นะฮะ ก็วันนี้ก็คงจะต้องลาทุกท่านไปก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะยาวพอสมควร นะครับ ก็ ลาทุกท่านไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่ เร็วๆนี้นะครับ ในเนื้อหาสาระที่ มีหลายเรื่องที่จะเอามาอัปเดตให้ฟังนะครับ ก็รอติดตามได้ทางช่อง YouTube นะครับ อย่าลืม ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะฮะ ก็จะมีเนื้อหาสาระมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ